สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับ ได้เข้าไปหาลุงนาย ไปสอบถามเรื่องราวความฝัน หรือว่าแนวทาง ที่คุณลุงเพิ่นได้ฝันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็จะได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ในงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับผม กับเรื่องราวความฝัน ลุงนายเพิ่นฝันเห็นหลวงตามา และก็พร้อมฝันว่าคุณลุงนี่ได้ไปบวช ได้ไปอยู่กับหลวงตามาพร้อม สำหรับนะครับ ผมได้ฟังนะครับ คุณลุงเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปบวช แล้วก็ได้ไปอยู่กับหลวงตามานี่ ผมนี่โอ้ ขนคิงลุกนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าว่าคนฝันทำนองนี้ เพิ่นสิได้รับโชคได้รับลาภนะครับ หรือว่าอาจจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ก็ว่าได้นะครับ ถ้าว่าฝันเกี่ยวนะครับ กับครูบาอาจารย์ หรือว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าเจ้าของนี่บวชนะครับ งวดนี้นะครับ เพิ่นก็บอกว่า ได้พร้อมตัวเลขพร้อม เอามาฝากนะครับท่านผู้ชมทุกท่านในคลิปนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนำแน่กันแล้วกันนะครับผม สำหรับนะครับความฝันของลุงนายนะครับ เพิ่นฝันว่า เพิ่นนั่นได้บวชนะครับ เพิ่นได้บวช แล้วก็กำลังสิไปบิณฑบาต ปรากฏว่านะครับ พระรูปแรกนั่นที่ว่าคุณลุงนั่นเพิ่นแนมไป เป็นหลวงตามานะครับ อยู่ด้านหน้า เป็นหลวงตามานะครับ กำลังพากันอุ้มบาตร กำลังสิย่างไปบิณฑบาต ปรากฏว่าบัดนี้นะครับ เพิ่นก็แนมเบิ่งนะครับ เพิ่นก็ว่านี่หลวงตานั่นอยู่รูปแรก แต่คุณลุงนั่นเพิ่นก็บวชคือกัน เพิ่นนั่นอยู่องค์ที่สี่นะครับ แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งอยู่หลังเพิ่นอีกองค์หนึ่ง ก็รวมทั้งเบิดแล้วพระนั่น ถ้าว่าสิไปบิณฑบาตพร้อมกันนั่น ทั้งเบิดน่ะมีอยู่ห้าองค์ เพิ่นว่านะครับผม บัดนี้นะครับ มันละมีนะครับ ผู้ชายผู้หนึ่ง เพิ่นเข้ามานะครับ เพิ่นคล้ายๆว่านะ ในความฝันนั้นเพิ่นว่าคล้ายๆว่าเพิ่นสึกไปโดนแล้ว บัดนี้เพิ่นสิอยากกลับมาบวชใหม่นะครับ เพิ่นอยากกลับมาบวชใหม่ เพิ่นละเอาผ้าเหลือง เอาหยังมาห่อโต ห่อตรงห่อโตนะครับเนาะ ห่อเจ้าของว่าสิเป็นพระ แต่หันผมนั่นยาวแล้วนะครับ แต่หันผมนั่นยาวแล้ว เพิ่นก็เลยนะครับ ห่อมาแต่ผ้านั่นที่ว่าเพิ่นใส่มานั่นเป็นผ้าเก่าๆ พวกผ้าเหลืองผ้าหยังนี่เป็นสีเก่าๆ บาดนี้นะครับ หลวงตาเพิ่นก็เลยว่า สิมาห่มจั่งซี้ ห่มบ่ได้เด้ เพิ่นว่าบ่ได้บวช เพิ่นว่าบ่ได้บวชเข้ามาแบบถูกต้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่ได้บวช สิเอามาห่มจั่งซี้บ่ได้ เพิ่นว่า บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ผ้าพวกนี้นี่ก็เป็นผ้าผีตาย เพิ่นว่าแนวนี้ เป็นผ้าคนตายเด้นั่น บาดนี้พ่อใหญ่ผู้นั้น ผู้ชายผู้นั้น เพิ่นละย้านนะครับ เพิ่นก็เลยถอดนะครับ ถอดผ้าออกนะครับ ถอดผ้าออกก็เลยย่างหนีไปนะครับผม บาดนี้ก็เลยพากันนะครับ หลวงตาเพิ่นก็เลยย่างไป ย่างไปนะครับ ปรากฏว่า ไปพ้อเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยผู้หนึ่งกะนะครับ เพิ่นว่าไปพ้อเด็กน้อยผู้หนึ่ง บาดนี้เพิ่นอยากได้เหรียญหลวงตา เพิ่นก็เลยมาขอนะครับ มาขอเบิ่ง อยากได้เหรียญหลวงตา เพิ่นว่าอยากไปห้อยคอเด็กน้อยผู้ชายผู้นั้นนะครับผม กะราวๆ ก็คือสิประมาณ คันบ่ ป.6 ก็ประมาณ ม.1 นะครับ เด็กน้อยประมาณ ป.6 ม.1 นี่ล่ะ บาดนี้ หลวงตาเพิ่นก็เลยนะครับ ล้วงมือเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็หยิบออกมาให้เบิ่งเหรียญหนึ่ง เด็กน้อยผู้นั้นเพิ่นก็เอามา เพิ่นก็แนมเบิ่ง เพิ่นก็คือจั่งพวกเซียนพระพี้เด้ เพิ่นก็แนมเบิ่งพลิกหน้าพลิกหลังนะครับ บาดนี้พอพลิกแล้ว บาดนี้เพิ่นก็เลยว่าสิขอบูชา สิขอบูชาเหรียญกับหลวงตา เพิ่นมักหลาย เพิ่นว่าเหรียญนี้มักหลาย เพิ่นก็เลยว่าให้หลวงตานั่น สิให้นั่น 40,000 นะครับ ให้ 40,000 กับเหรียญที่ของหลวงตานี่ เพิ่นว่าขอบูชาซะ เพิ่นว่าให้ 40,000 บาดนี้พอแล้วนะครับ หลวงตาเพิ่นก็เลยยิ้มนะครับ หลวงตาม้าเพิ่นก็ยิ้ม บาดนี้เด็กน้อยผู้นั้นนะครับ เพิ่นก็แนมเบิ่งอีก ส่องเบิ่งอีกนะครับ เพิ่นก็มักหลาย เพิ่นว่าซื้อไปนี่ เพิ่นก็ว่า ถ้าซื้อเอาบูชาไปแล้วนี่ ถ้าไปปล่อยต่อนี่ ได้หลายกว่า 40,000 เด้ เพิ่นว่าแนวนี้ เพิ่นก็เว้ามา บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยนะครับ เอาไป บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะ ลุงนายเพิ่นก็เลยว่า เรื่องราวความฝันนะครับ ก็ประมาณนี้ล่ะ ที่ว่าจำได้นะครับเนาะ ว่าเจ้าของนั่นฝันว่าตัวเองนั่นได้บวช แล้วก็ไปอยู่นะครับ ไปบิณฑบาตกับหลวงตาม้านำนะครับ เพิ่นก็เลยว่านะครับ ถ้าว่าตัวเลขนี่ ห้วย เพิ่นก็เลยว่าสิเอานี่แล้ว เพิ่นว่าเลข สิเอาบัก 40,000 นี่ล่ะ 400 นี่ล่ะ แต่เพิ่นสิตัดมาให้เป็นสามตัวนะครับเนาะ ก็คือ 400 เพราะว่าเลขศูนย์นั่นมันมีสาม มันมีนะครับเนาะ กะมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ เลขศูนย์ เพิ่นก็เลยว่าจับให้แค่ 400 นะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับ ตัวแปร ก็เลยถามนะครับ ถ้าว่าคุณลุงฝันว่าเจ้าของได้บวช หรือว่าฝันว่าเห็นพระจั่งซี้ คุณลุงสิตีเป็นจั่งใด เพิ่นก็เลยว่าตีแบบตรงๆ ตีแบบง่ายๆ ก็แล้วกัน เพิ่นว่าตีนะครับ ตั้งแต่เพิ่นว่าเห็นหลวงตาม้านี่นะครับ ก็คือเพิ่นให้เพิ่นเป็นพระเนาะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็นเลข 9 เพิ่นว่าเป็นเลข 9 แล้วก็เจ้าของนั่นเพิ่นว่าบวชคือกัน แล้วอยู่องค์ที่ 4 ก็คือว่าเอาเลข 4 มาใส่นะครับผม แล้วก็สำหรับพระทั้งเบิดนั้นมีห้า เพิ่นว่า ก็เลยเอาเลข 5 มาให้ ก็ได้เป็น 3 ตัวก็คือ 945 นะครับผม 945 นี่ละเอามาฝากนะครับ หรือว่านะครับท่านผู้ชมนะครับผม สิตีเป็นตัวใดนะครับ เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มานะครับ ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ฝากซอยฝากตีนะครับ ซอยคุณลุงนำแน่นะครับผม สำหรับนะครับบัดนี้นะครับ ก็สิได้มาสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ว่านะครับลุงนายฝันเห็นหลวงตามานะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก็คือวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับผม กับตัวเลขนะครับ 400 นะครับผม เพิ่นว่าเลขนั้น 40,000 นั่นละนะครับเนาะ เพิ่นได้มาก็คือเด็กน้อยองค์นั้น คนนั้น เพิ่นสิบูชาเหรียญก็คือ 40,000 แต่นะครับเพิ่นสิตัดให้ก็แค่ 3 ตัวนะครับผม ก็คือ 400 นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมสินะครับเนาะ สิตัดเลน 2 ตัวนะครับ อาจจะเป็นนะครับ 40 นะครับ หรือว่า 00 นะครับผม แล้วก็สำหรับตัวเลขที่แปลนะครับ 945 นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับสิตัดเลน 2 ตัว อาจจะเป็น 94 95 หรือว่า 45 นะครับผม แล้วก็สำหรับเลข 9 กับเลข 6 นะครับผม เพื่อมันปีนหัวนะครับ กลับเป็นเลข 6 อาจจะเป็น 645 นะครับ หรือว่า 64 65 นะครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับผม หรือว่านะครับเพิ่นได้มานะครับ เลขนะครับ 5 โต 40,000 เนาะ เลข 5 โตนี่ หรือว่ามันสิมาลาวมื้อนี้บ่นะครับเนาะ ผู้ใดมักเที่ยวทางฝั่งโขงหรือว่าประเทศลาวนะครับ ก็สามารถเอาตัวเลขของคุณลุงนี่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้นะครับ สำหรับคนชอบฝั่งโขงนะครับเนาะ ถือว่าเพิ่นได้มานะครับเนาะ เป็น 5 โตพุ้นละ 40,000 นะครับ หรือว่าจะเอาตัวเลขแปลความฝันนะครับ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนำก็ได้ เพราะว่ามื้อนี้นะครับ ตรงกับนะครับ เป็นวันศุกร์นะครับเนาะ ถือว่าคุณลุงเพิ่นก็ฝันใหม่ๆหมาดๆ ก็เลยนะครับ เอามาลงให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ รับชมรับฟังในคลิปนี้หรือว่าในวันนี้นะครับผม หรือว่าผู้ใดไปเที่ยวลาว ก็ให้โชคให้ลาภนำนะครับ ซิมก่อนวันที่ 2 มกราคมนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเนาะ หลายคนหลายท่านนะครับ ผมก็ได้หยุดทำการทำงานแล้วนะครับ ผมได้เดินทางนะครับ บ่ว่าสิกลับบ้าน หรือว่าสิพากันไปเที่ยวนะครับ ผมก็ระมัดระวังนำแน่ก็แล้วกันนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเนาะ ถือว่าทางภาคอีสานนะครับ หรือว่าเส้น 24 ถนน 24 ถนนมิตรภาพ ตอนนี้นะครับเนาะ ติดนะครับ แน่นนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นสายหลักหรือว่าสายรองนะครับ สายใดก็ติดตอนนี้นะครับเนาะ เพราะว่าหลายคนหลายท่านเพิ่นก็กำลังเร่งกลับมานะครับ ผมเดินทางกลับมาบ้านก็ขอให้ขับรถนะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมมีน้ำใจต่อกันนะครับ ผมต่อเพื่อนร่วมทางนะครับ ผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมก็ พยายามนะครับผมหลีกเลี่ยงพวกแอลกอฮอล์นะครับเนาะ อย่าสิพยายามกันดื่มก่อนขับนะครับเนาะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ และก็เพื่อนร่วมทาง และที่สำคัญก็คือปลอดภัยคนในครอบครัวที่ว่าเพิ่นเดินทางมานำกันนะครับเนาะ ฝากชีวิตไว้นำกันกับคนขับรถนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม หลายคนหลายท่านก็เดินทางกลับบ้าน รับชมบรรยากาศดีๆนะครับผม เหมือนกับอยู่อำเภอภูสิงห์นะครับ บรรยากาศดีแฮงนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ